ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาสวนยางคือเก่านะครับ มีพี่น้องบางท่านนะครับขอมาว่ากรีดซาๆแน่นะครับลุงจ๋านะครับเดี๋ยวผมจะกรีด ให้เบิ้งนะครับซาๆนะครับแล้วก็มาเบิ้งท่อน้ำยางมาเบิ้งยางน้ำนะครับไหลดีบ่นะครับ เดี๋ยวเบิ้งต้นนี้ครับต้นแรกครับ อ่ายับเข้ามาครับ นี่ครับ อ่า ซากะโมโหว่าสีซาได้ซ้ำไหนนะครับเดี๋ยวผมสีใส่สโลให้เบิ้งนะครับ เบิ้งครับ นี่ครับ นี่การไหลครับ นี่ กสิไหลอยู่ประมาณนี้นะครับ การไหลนะครับ สิบสาคักบันไดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เบื้องต้นนี้อีกครับ การกรีดยางนะครับพี่น้องบางท่านก็ เป็นของง่ายนะครับบางบางท่านก็เป็นของยากเพราะว่าการกรีดยางนะครับ มันต้องเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับเปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อเรียนรู้นะครับ งัดถ่ายจักหน่อยครับเพื่อกด ถ่ายให้ร้อยกลีบลงมาซื้อกัน เห็นมั้ยพี่น้องนะครับ นี่นะครับ อ่าต้นต่อไปครับ ช่วงนี้ก็แล้งนะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง ที่ได้กรีดยางกะกรีดช่วงนี้แหละครับฝนอยาก อยากแล้งแล้วนะครับ ทิ้งช่วงไป สองสามมื้อนะครับ โอ้แดด นี่ นี่ อะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กรีดยางนะครับพี่น้องมัน บางท่านก็คือที่ผมบอกนะครับ เมื่อเขาชำนาญแล้วนะครับมันก็เป็นของง่ายไปนะครับแต่ว่า บางท่านที่นั่งฝึกฝนอยู่นะครับหรือ ลงมือกรีดใหม่ๆอยู่นะครับมันก็เป็นการยากนะครับ ที่ที่เฮาสิกรีดออกมาได้สวยงามหรือว่าได้น้ำยาง ให้ออกดีนะครับ ก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าปิดกั้นตัวเองนะครับ ฝึกฝนเรียนรู้จากสื่อต่างๆนะครับ โดยเฉพาะทาง YouTube นะครับเซียน กรีดยางช่อง YouTube เพิ่นเฮ็ดลงหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ ไปเรียนรู้นะครับ เพื่อให้เจ้าของเก่งขึ้นชำนาญขึ้นนะครับ นี่คือ <coughs> รอยดำตัวนี้ก็คือ ฝนนะครับฝนมาลาด ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเบื้องต้นต่อไป อิซาซาเพิ่นว่านะครับ แสงสีบหลายปันไดบ่จักเดี๋ยวจังไปปรับเอานะครับ เดี๋ยวผมสิลอกขี้ออกให้เบิ่งเลยนะครับ ลอกขี้เส้นออกนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ บ่บ่มีท่อน้ำยางพุ่งออกมานะครับนี่คือการเบียดนะครับ นี่คือการเบียดของผมนะครับนี่เหยื่อเหลืองๆนี่ก็คือ อ่ เหยื่อชิดเหยื่อเจริญแล้วนะครับ พยายามเบียดให้ถึงตรงนี้นะครับถ้าอยากได้น้ำยางหลายๆนะครับ หรือเบียดเข้าไปอีกสักเล็กหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าระวังดีๆนะครับอย่าไป ถือเหยื่อเจริญนะครับพอถือเหยื่อเจริญแล้วผลที่ตามมาก็คือ อ่ามันสิเน่าสิเปื่อยหรือว่าถึงเหยื่อใหม่ก็ถึงแกนใหม่ก็คือบาดนั่นเองนะครับ โอ้ตั้งกล่องยากเด้อกล่องหนา นี่นะครับดูนะครับ ท่อน้ำยางมันก็ต้นไหนมันออกบ่ดีนะครับมันก็สิคอยซึมออกแนวนี้ละนะครับถ้าต้นไหนออกดีๆนะครับก็สิไหลตามก้นมีดธรรมาเลยนะครับ นี่ เห็นบ่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิซ่าได้ซ้ำไหนนะครับเดี๋ยวสิใส่สโลว์ให้น้อพี่น้องน้อนะครับ เบิ่งท่อน้ำยางไปนำนะครับ นี่ โอ้ตั้งยากนะครับ ดูต้นนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมีปุ๋ยนะครับช่วงนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ฝนตกชุกมาแล้วนะครับมีพี่น้องถามมาอยู่ เจาะเข้าไปเห็นท่อน้ำยางนะครับก็ ดึง อืม นี่นะครับ ถ้า เฮากรีดบ่ถึงท่อน้ำยางเบียดบ่ถึงท่อน้ำยางนะครับผลผลิตที่ได้มานะครับ ก็อาจสิลดน้อยถอยลงนะครับตาม ตาม ที่เฮาเบียดได้นั่นล่ะนะครับแต่ว่าถ้าเฮาเบียดถึงท่อน้ำยางนะครับการออกของน้ำยางก็สิดีขึ้นนะครับพี่น้องครับฉะนั้นแล้วเฮาก็ฝึกบ่อยๆนะครับให้เบียด ให้สม่ำเสมอนะครับเบียดให้ถึงท่อน้ำยาง จัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางกับผลผลิตของน้ำยางสิออกไม่เฮากะ มันก็สิดีขึ้นตามลำดับนะครับถ้าเฮาถามว่าเบียดออกมานอกก็นั่นได้ได้ยาง ปริมาณ ท่อก็เบียดเข้าไปข้างในบ่บ่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ถ้าเขาเบียดไม่ถึงนะครับ นี่นะครับ หยิดซาๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เอาไกลๆเลยล่ะนายางนะครับ ช่วงนี้ พี่น้อง ท่านใดที่ เรื่องปุ๋ยกับปุ๋ยแพงนะครับเพิ่นก็ถามมาใส่สูตรใดนะครับ สูตรปุ๋ยนะครับพี่น้องท่าน อันนี้ สูตรปุ๋ยที่ทางการยางเพิ่นแนะนำก็ นี่ครับ อืม อืม นี่ครับ นี่ เห็นบ่ สิไหลให้ดีนะครับ แต่ว่าที่เพชรเป็นตัวอย่างหันคือกรีดยกมีดนะครับผมก็บ่อยากให้กรีดดอกแบบนั้นนะครับหน้ายางเฮาสิบ่เรียบนะครับปัน อันผู้ใดฝีมือบ่ทันถึงนะครับ หน้ายางเฮาสิเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเป็น แบบเกลียวเกลียวเชือกพี่น้องเห็นบ่นะครับนั่นแหละคือเป็นคลื่นแบบเกลียวเชือกนะครับ ยี่สิบเก้าห้าสิบแปดนะครับ พี่น้องผู้ใดมีปุ๋ยอยู่ก็ใส่นะครับ อันบ่ท่านมีปุ๋ยก็ ทะเลาะไปก่อนตัวนอ ปุ๋ยก็แพงแพงนะครับพี่น้องครับ กากรีดให้พี่น้องเบิ้งนะครับซานะครับ เดี๋ยวสิใส่สโลให้นะครับพี่น้องผู้ใดมี อ่า ข้อสงสัยแนวใดก็ถามมานะครับถามกันมานะครับ อ่าสิไปค้นข้อมูลมาตอบให้นะครับพี่น้องคันตอบได้นะครับ อ่าบ่ได้ก็สิไปหาข้อมูลมาให้คือว่านั่นล่ะนะครับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับ